สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงในส่วนของการอินทิเกรตหลายชั้นนะครับ ซึ่งในส่วนของการอินทิเกรตหลายชั้นเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นฐานมาจากอินทิเกรตชั้นเดียวนะครับ เพียงแต่การอินทิเกรตหลายชั้นเนี่ยนะครับเราจะทำหลาย ๆ ครั้งนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วครับการอินทิเกรตหลายชั้นเนี่ยนะครับเราจะเริ่มจากการอินทิเกรตในในลักษณะที่เป็นก้อนด้านในก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อได้ก้อนด้านในนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็อินทิเกรตก้อนถัดมานะครับในก้อนที่เป็นชั้นที่ซ้อนถัดมานะครับจากในไปนอกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นนะครับในลักษณะของการอินทิเกรตเนี่ยนะครับลักษณะตัวนี้นะครับมันก็คล้ายๆกับการอินทิเกรตชั้นเดียวนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องทำในหลาย ๆ ชั้นแค่นั้นเองนะครับ อ่ะมาดูทฤษฎีนิดนึงละกันนะครับ ปกติแล้วครับการอินทิเกรตเนี่ยนะครับเราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการหาพื้นที่ ซึ่งปกติแล้วนะครับที่มาของการอินทิเกรตเนี่ยนะครับถ้าจากที่เราจำได้นะครับจากกรณีที่เราเรียนในส่วนของคณิตศาสตร์วิศวกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะพบว่านะครับการอินทิเกรตก็คือเป็นการเอาผลรวมของแต่ละส่วนที่เป็นส่วนย่อยๆเนี่ยนะครับมารวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นการอินทิเกรตนะครับก็คือเป็นการหาลิมิตของผลรวมที่เป็นผลรวมย่อยๆนะครับนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะตัวนี้นะครับก็คือเราจินตนาการครับว่าตรงนี้นะครับในกราฟตัวนี้มันคือ พื้นที่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับมันไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นลักษณะแบบคงที่ นะครับ อย่างเช่นสมมุตินะว่า เราต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายครับ เพราะว่าเราเอากว้างคูณด้วยยาว ถ้าแบบนี้เราหาค่าง่ายครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็น curve แบบนี้ครับมันไม่สามารถแทนด้วยสูตรที่เป็นการหาพื้นที่สามเหลี่ยมหรือพื้นที่สี่เหลี่ยมได้นะครับ เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัตินะครับเขาก็จะต้องซอย พื้นที่บริเวณนี้ออกมาเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ พื้นที่เล็กๆเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม ย่อยๆอะครับเล็กๆนะครับซอยๆออกมานะครับ แล้วเอาไอ้สี่เหลี่ยมย่อยๆซอยๆตัวนั้นนะครับมาจับรวมกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันเลยเป็นที่มาว่าสาเหตุที่เราเรียนในส่วนของการอินทิเกรตหรือการอินทิกรัลนะครับมันก็คือผลรวมของผลคูณระหว่างฟังก์ชันที่เป็น f(x) กับระยะที่เป็นแกน x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้คือเป็นนิยามนะครับค่าอินทิเกรตของฟังก์ชัน f ใดๆก็แล้วแต่ก็คือผลบวกของพื้นที่ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า n รูป ทีนี้ n รูปในแต่ละรูปเนี่ยนะครับเรามาซอยกันเยอะๆมากๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถหาพื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับต้องย้อนไปนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับต้องย้อนไปว่าการอินทิเกรตนะครับในเรื่องของพื้นฐานวิศวกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับเราเคยเรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นในบทนี้นะครับเราก็จะเอาความรู้จากคณิตศาสตร์วิศวกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับมาใช้ต่อนั่นเองนะครับในส่วนของการอินทิกรัลนะครับหรือการอินทิเกรตพื้นที่สองชั้น ทีนี้ทำไมถึงเป็นสองชั้นนะครับจากข้อเมื่อกี้นะครับมันอาจจะอินทิเกรตเพียงชั้นเดียวเพราะว่าเราต้องการหาพื้นที่ แต่ถ้าสมมุตินะครับว่าเราต้องการหาในลักษณะของ ปริมาตรหรือว่าเป็นลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับมันอาจจะประกอบไปด้วยตัวแปรที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สองตัวแปรขึ้นไปอาจจะเป็นสองเป็นสามก็ได้ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเรากล่าวถึงนะครับการอินทิเกรตในเรื่องของสองชั้นนะครับที่มีพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะบอกได้ว่าถ้าสมมตินะครับว่าเราให้ค่า Q เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าณระนาบ x y เพราะฉะนั้นมันก็จะปิดล้อมไปด้วยนะครับแกน x นะครับซึ่งแกน x เนี่ยนะครับมีขอบตั้งแต่ A จนถึง B แล้วก็แกน y มีขอบตั้งแต่ C จนถึง D นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรูปร่างหน้าตานะครับมันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นทั้งแกน x นะครับมีขอบทั้งแกน x แล้วก็มีขอบทั้งแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาพื้นที่ปริมาตรตัวนี้ก็คือเป็นการหาผลรวมนะครับของฟังก์ชัน ที่เป็น x y นะครับคูณด้วยพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็จะสามารถหาว่าพื้นที่ตัวนี้ได้ แต่ในทางปฏิบัติครับนะก็คือเราจะประยุกต์ใช้ในเรื่องของการหาในส่วนของการอินทิเกรตสองชั้นเอามาใช้ในการหาพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างครับว่าสำหรับตัวอย่างในส่วนของการหาอินทิเกรตสองชั้นนะครับมันมีวิธีการหาได้อย่างไร นะครับซึ่งในลักษณะของการหาอินทิเกรตสองชั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมีลักษณะของการอินทิเกรตชั้นแรกแล้วก็การอินทิเกรตอีกชั้นหนึ่งมาซ้อนกันนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเทียบในส่วนของ อ่าการอินทิเกรตเทียบ x ก่อนหรือเป็นในส่วนของการอินทิเกรตเทียบ y ก่อนอันนี้ก็ต้องดูในเรื่องของโจทย์อีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะมาดูโจทย์ละกันนะครับ อ่ะอย่างข้อนี้นะครับ อินทิเกรตสองชั้นนะครับเป็นการอินทิเกรตโดยเทียบ y นะครับก็คือเป็นการอินทิเกรตหนึ่งบวกด้วยแปด xy นะครับเทียบ x ก่อนไอ้เทียบ y ก่อนนะครับโดยตัว y ตัวนี้ตั้งแต่หนึ่งถึงสองนะครับแล้วก็จากนั้นก็มาอินทิเกรตเทียบ x ต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสองชั้นผมก็เลยเขียนให้ดูภาพง่ายๆครับก็คือมีตัวสีแดงกับสีดำนะครับเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติครับการอินทิเกรตแบบนี้นะครับก็คือเป็นการอินทิเกรตสองชั้นนะฮะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับให้หาชั้นในก่อนนะครับได้ชั้นใน เมื่อไหร่นะครับแล้วเราก็ค่อยทำชั้นนอกต่ออีกทีหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดก้อนแดงก่อนครับ อ่าในก้อนแดงนะครับผมก็เลยอินทิเกรตเทียบ y จากหนึ่งไปสอง ของฟังก์ชันหนึ่งบวกด้วย แปด เอ็กซ์ วาย นะครับ ในลักษณะของการอินทิเกรตนะครับนะถ้าพวกเราจำได้นะครับก็คือเราจะสามารถกระจายได้ครับการอินทิเกรตสามารถกระจายบวกกระจายลบเข้าไปได้เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยผมก็เลยกระจายมันออกไปนะครับอ่าอินทิเกรตตัวหนึ่งนะครับผมจะได้ค่า y นะครับ อินทิเกรตของ แปด เอ็กซ์ วาย นะครับผมก็จะได้ แปด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมดึงเป็นค่าคงที่ถ้าเทียบกับ y ก็คือเราจะได้เท่ากับ y กำลังสองส่วนด้วยสองนะครับ อ่าจากนั้นนะครับเราอินทิเกรตเทียบจากสองอ่าจากหนึ่งถึงสองเพราะฉะนั้นเราก็แทนตัวเลขตัวนี้ลงไปนะครับตรงนี้ผมก็เลยตัดเลขนิดนึงนะครับก็คือเอาสองตัดกับแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ y บวกด้วย สี่ เอ็กซ์ วาย กำลังสองนะครับก็จากหนึ่งไปสองเพราะฉะนั้นนะครับมีช่วงจากหนึ่งไปสองซึ่งกรณีนี้นะครับก็คือเป็นการอินทิเกรตแบบมีขีดจำกัดจากหนึ่งไปสองเพราะฉะนั้นเอาแทนในส่วนของ y เนี่ยนะครับเท่ากับสองกับเท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็เอาก้อนที่เป็นเท่ากับสองกับเท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับจับลบกันนะครับคำตอบนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกด้วย สิบสอง เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราอินทิเกรตในส่วนของก้อนที่เป็นสีแดงแล้วนะครับเราก็เอาไอ้ก้อนตัวนั้นนะครับยกมาทั้งก้อนเลยครับที่เราอินทิเกรตได้เนี่ยนะครับมาใส่ตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งบวกด้วย สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยยกขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็อินทิเกรต ชั้นนอกต่อนะครับอ่าเทียบกับ x ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามนะครับ อินทิเกรตหนึ่งนะครับได้ x นะครับอินทิเกรต สิบสอง เอ็กซ์ นะครับเราก็จะได้ สิบสอง ผมดึงเป็นค่าคงที่ออกมานะครับอินทิเกรต x ตัวนี้ผมก็ได้ x กำลังสองส่วนด้วยสองนะครับจากศูนย์ถึงสามเพราะฉะนั้นกรณีนี้ผมแทนสามลงไปแทนหนึ่งลงไปแล้วก็จับเอามาลบกันนะครับบังเอิญว่าถ้าแทนศูนย์ลงไปนะครับไอ้ก้อนด้านหลังมันจะได้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก้อนด้านหน้านะครับผมแทนสามนะครับก็จะได้คำตอบก็คือห้าสิบเจ็ดนั่นเอง อันนี้คือเป็นกรณีที่เราอินทิเกรตสองชั้น มาดูอีกกรณีหนึ่งครับถ้าสมมุตินะครับว่าผมสลับกันนะครับ อ่าสลับกันก็คือผมอินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับแล้วก็อินทิเกรตเทียบ y นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะเป็นการอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วก็เป็นการอินทิเกรตเทียบ x อ่ามาดูกรณีนี้ครับอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วมาอินทิเกรตเทียบ y นะครับเพราะฉะนั้นคิดในก้อนในก่อนครับก้อนสีแดงนะครับอ่าคิดลงไปเลยครับเพราะฉะนั้นอินทิเกรตตัวนี้นะครับอินทิเกรตเทียบ x นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสามอินทิเกรตหนึ่งได้ x ครับอินทิเกรต แปด เอ็กซ์ วาย นะครับเราค่าคงที่ตรงไหนนะครับที่เราต้องการเทียบเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวกับ x เนี่ยดึงออกเพราะฉะนั้นดึงแปด y ออกนะครับและอินทิเกรต x ตัวเดียวนะครับอินทิเกรต x ผมจะได้ x กำลังสองส่วนด้วยสอง นะครับจากศูนย์ถึงสามแทนสามลงไปนะครับแล้วก็แทนศูนย์ลงไปแล้วก็เอาสองก้อนนี้จับลบกันนะครับเอา ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับคำตอบตรงนี้นะครับถ้าผมคิดเลขออกมามันก็จะได้สามบวกด้วย สามสิบหก y ไอ้ก้อนด้านในผมคิดได้แล้วนะครับ สีแดงๆเนี่ยคิดคิดคิดเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอาก้อนตัวนี้นะครับเอามา integrate ซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับ เอาวงนอกนะครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เป็นการ integrate เทียบ y นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น integrate เทียบ y ตัวนี้นะครับได้คำตอบตามนี้เลยครับ integrate สามผมได้ สาม y นะครับ integrate สามสิบหก y ผมจะได้นะครับดึงสามหกออกนะครับ แล้วก็ y ตัวเดียวนะครับ ก็คือจะได้ y กำลังสองส่วนด้วยสองนะครับ จากหนึ่งไปสองนะครับ ผมแทนสองลงไปแล้วก็แทนหนึ่งลงไปนะครับ แล้วเอาจับลบกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด นั่นเอง คำถามครับก็คือสิ่งที่ตรงนี้นะครับ มันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าเราสลับการ integrate เนี่ยนะครับ ในตามปกติแล้วครับ มันจะ ไม่เท่ากัน ก็คือการ integrate เทียบ x ก่อน แล้วก็มา integrate เทียบ y กับการ integrate เทียบ y ก่อนแล้วมา integrate เทียบ x เนี่ยนะครับ ในทางปฏิบัติครับคำตอบจะต้องไม่เท่ากัน แต่บังเอิญครับกรณีนี้นะครับ เราสลับครับ integrate เทียบ x ก่อนแล้วมา integrate เทียบ y กับ integrate เทียบ y ก่อนแล้วมา integrate เทียบ x เนี่ยนะครับบังเอิญคำตอบมันดันเท่ากันนะครับ จากกรณีเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ห้าสิบเจ็ด เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะ จำเป็นต้องรู้เลยครับว่าถ้าโดยทั่วไปครับการ integrate ซ้ำสองแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นค่า integrate ที่เท่ากัน แต่ถ้าในที่ผ่านมานะครับตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเพราะอะไรนะครับบังเอิญครับมันเป็นฟังก์ชันที่เป็นการ integrate บนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความหมายของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไรครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือด้าน กว้างคูณด้วยด้านยาวถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติครับเราต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับเราเอากว้างคูณยาวก็ได้หรือเราจะเอายาวคูณด้วยกว้างก็ได้คำตอบมันจะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการ integrate สองตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะ integrate ตัวไหนก็ได้นะครับเทียบอันไหนก่อนก็ได้คำตอบมันจะได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นดูตัวนี้ดีๆครับสีน้ำเงินอ่าสีดำตัวนี้ทฤษฎีใดก็แล้วแต่นะครับนะผมจะพูดถึงทฤษฎีตัวนี้ก่อนนะครับ ทฤษฎีกล่าวไว้เลยครับว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันที่ integrate ได้บน บริเวณรูปสี่เหลี่ยม Q ซึ่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับจาก A ถึง B กับ C ถึง D คำตอบที่ได้คือเราจะ integrate เทียบ y ก่อนแล้วก็มา integrate เทียบ x จะเท่ากับ integrate เทียบ x ก่อนแล้วมา integrate เทียบ y อันใดอันหนึ่งนะครับคำตอบมันจะได้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นจำดีๆนะครับถ้าเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อไหร่นะครับ integrate เทียบอันไหนก่อนก็ได้ครับคำตอบจะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่าคำตอบเท่ากันหรือไม่นะครับผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ อ่าลองดูนะครับข้อนี้สมมตินะครับว่า โจทย์ข้อนี้นะครับเขาต้องการหาอินทิเกรตสองชั้นของฟังก์ชันบน Q เมื่อกำหนดว่าฟังก์ชัน x y เนี่ยนะครับเท่ากับ x กำลัง สอง y นะครับตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง จนถึง สอง เพราะฉะนั้น ศูนย์ถึงหนึ่ง ตัวนี้เป็นค่า x นะครับแล้วก็ หนึ่งถึงสอง ตัวนี้เป็นค่า y เขาอยากรู้ครับว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับไอ้ฟังก์ชันตัวนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือไม่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับผมเลยลองอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วมาอินทิเกรตเทียบ y นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับผมอินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับยกทั้งฟังก์ชันมาเลยครับก็คือ x กำลัง สอง y นะครับเอามาเทียบ x ก่อนนะครับจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง แล้วก็ค่อยมาอินทิเกรตเทียบ y ทีหลังก็คือจาก หนึ่ง ถึง สอง เพราะฉะนั้น ในส่วนของด้านในนะครับสีแดงตัวนี้นะครับอินทิเกรตเทียบ x นะครับบังเอิญค่า y เป็นค่าคงที่นะครับอินทิเกรตเทียบ x ก็คือจะได้ x กำลังสามส่วนด้วยสามนะครับจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับแทน หนึ่ง มาลงไปนะครับก็จะได้คำตอบก็คือ y กำลังสามนั่นเอง แล้วก็เราก็เอาคำตอบตัวนี้นะครับมาอินทิเกรตต่อครับ อินทิเกรตของ y ส่วนสามเทียบกับ y นะครับจาก หนึ่ง ไป สอง ตัวนี้คำตอบนะครับถ้าอินทิเกรตตรงนี้ผมจะได้เท่ากับ y กำลังสองส่วนด้วยหกจาก หนึ่ง ไป สอง นะครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องแทนนะครับจาก หนึ่ง ไป สอง เนี่ยแทน สอง ลงไปแทน หนึ่ง ลงไปแล้วจับลบกันนะครับคำตอบก็คือจะได้หนึ่งส่วนสอง อันนี้คือเป็นกรณีที่เราอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ y มาดูกรณีอีกกรณีหนึ่งบ้างครับเราอยากรู้ว่ามันเท่ากันหรือไม่นะครับอ่ะผมก็เลยลองอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วมาอินทิเกรตเทียบ x อินทิเกรตเทียบ y นะครับอ่า เทียบ y เนี่ยนะครับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ y เป็นค่าคงที่นะครับดึงออกนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ x กำลังสองเป็นค่าคงที่ผมดึงออกอินทิเกรตเทียบ y นะครับอ่าได้ y กำลังสองส่วนที่สองจากหนึ่งไปสองนะครับอ่าจากนั้นนะครับผมแทน y เท่ากับสองแล้วก็เท่ากับหนึ่งแล้วก็จับลบกันเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้นะครับผมก็จะได้คำตอบก็คือสามส่วนสอง x กำลังสอง ผมเอาสามส่วนสอง x กำลังสองเนี่ยนะครับมาอินทิเกรตต่อนะครับ อ่าโดยเป็นการอินทิเกรตเทียบ x จากหนึ่งไปสอง ตรงนี้นะครับสามส่วนสองเนี่ยนะครับผมดึงออกได้นะครับด้านในนะครับมันก็จะเหลือ x กำลังสองนะครับ x กำลังสองอินทิเกรตตัวนี้จะได้ x กำลังสามส่วนด้วยสามนะครับจากศูนย์ไปหนึ่งนะครับแทนหนึ่งลงไปแทนศูนย์ลงไปนะครับเอาจับลบกันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้ก็จะได้หนึ่งส่วนสองเท่ากัน เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือเป็นกรณีที่เป็นการอินทิกรัลบน ในส่วนของฟังก์ชันบนพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า มาดูกรณีเคสนี้กันบ้างครับเรามาพิสูจน์กันต่อครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ครับเขาบอกว่าในส่วนตรงนี้นะครับ Q เนี่ยเป็นพื้นที่บนสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยมีค่า x ตั้งแต่หนึ่งถึงสองแล้วก็ค่า y ตั้งแต่สามถึงห้า อ่าทีนี้เราอยากรู้ครับว่าพื้นที่มันเท่าไหร่นะครับ ดูเคสแรกก่อนก็ได้ครับ อินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับ อ่าแล้วค่อยมาอินทิเกรตเทียบ y เพราะนั้นอินทิเกรตเทียบ x นะครับอ่า การอินทิเกรตชนนะครับเราจะได้ค่า x ออกมานะครับจากหนึ่งถึงสองเพราะฉะนั้นสองลบด้วยหนึ่งนะครับก็ได้เท่ากับหนึ่ง จากนั้นเอาหนึ่งตัวนี้ไปอินทิเกรตต่อนะครับอ่าบังเอิญว่าอินทิเกรตชนตัวนี้นะครับผมได้ค่า y นะครับจากสามถึงห้าเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับเอาห้าลบด้วยสามนะครับอ่าก็ได้เท่ากับสอง อ่ามาดูกรณีอีกเคสหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คืออินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ x นะครับอินทิเกรตเทียบ y ครับอ่า การอินทิเกรตชนนะครับเราจะได้ค่า y นะครับนะอ่าได้ค่า y ออกมานะครับแต่ y ตัวนี้นะครับตั้งแต่สามถึงห้าเพราะนั้นจับ ลบกันนะครับห้าลบด้วยสามก็คือได้เท่ากับสอง อ่าเอาสองมาอินทิเกรตต่อนะครับในวงนอกต่อนะครับอินทิอ่าอินทิเกรตสองเทียบกับ x จากหนึ่งไปสองเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับดึงสองออกไปแล้วก็อินทิเกรตชนนะครับเราก็จะได้ค่า x จากหนึ่งไปสอง สองลบด้วยหนึ่งก็คือได้เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณด้วยสองด้านหน้าก็ได้สองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับจะสังเกตนะครับว่าถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับเราจะใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับคำตอบมันจะเหมือนกันจะเทียบ x ก่อนแล้วก็มาเทียบ y หรือจะเทียบ y ก่อนแล้วก็มาเทียบ x คำตอบจะเหมือนกันถ้าเป็นกรณีที่อยู่บนบริเวณสี่เหลี่ยมผืนผ้า มาดูกรณีเคสนี้นะครับ สมมุตินะครับเราต้องการนะครับว่า หาพื้นที่กรณีนี้จงใช้อินทิเกรตหรืออินทิกรัลสองชั้นหาปริมาณของรูปทรง พีระมิดนะครับเอาโทษทีครับเป็นรูปทรงสามมิติที่ปิดล้อมด้านบนด้วยระนาบ z เท่ากับ x อ่า ระนาบ z เท่ากับ สี่ลบด้วย x แล้วก็ลบด้วย y แล้วก็ปิดล่างด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้นะครับมี x อยู่ระหว่างหนึ่งอ่าอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งแล้วก็ y อยู่ระหว่างศูนย์กับสอง เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับเราจะเทียบอันไหนก่อนก็ได้ครับคำตอบจะเท่ากันเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับผมเทียบ x ก่อนแล้วค่อยมาเทียบ y นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเทียบ x นะครับนะก็เอาในส่วนของการอินทิเกรตเทียบ x นะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับอ่าเทียบกับ x ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเทียบกับ y ก็คือศูนย์ถึงสองนะครับเทียบกับ y อ่าเพราะฉะนั้นอินทิเกรตเทียบ x ครับผมก็เลยทำไส้ในก่อนนะครับ อินทิเกรตสี่นะครับได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับอินทิเกรต x กำลังเออที่โทษทีครับอินทิเกรต x เนี่ยครับก็จะได้ x กำลังสองส่วนสองอินทิเกรต y ได้ xy นะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับแทนหนึ่งลงไปแทนศูนย์ลงไปแล้วจับลบกันนะครับบังเอิญว่าก้อนที่เป็นศูนย์เนี่ยมันได้มันได้ทั้งทั้งทั้งพจน์เลยเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นแทนหนึ่งลงไปนะครับก็เราก็จะได้คำตอบนะครับเท่ากับเจ็ดส่วนสอง ลบด้วย y นะครับ จากนั้นเอา เจ็ด ส่วน สอง ลบด้วย y เนี่ยนะครับมาอินทิเกรตต่อนะครับในอินทิเกรตชั้นนอกนะครับอ่าอินทิเกรตชั้นนอกตัวนี้นะครับเทียบกับ y จาก ศูนย์ ถึง สอง อินทิเกรตเจ็ดส่วนสองนะครับได้เจ็ดสิบอ่าได้เจ็ดส่วนสอง y นะครับลบด้วยอินทิเกรต y นะครับอินทิเกรต y ได้ y กำลังสองส่วนด้วยสองนะครับจาก ศูนย์ ถึง สองนะครับ แทน สอง ลงไปแทน ศูนย์ ลงไปครับจะมาลบกันนะครับแล้วคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ ห้า นั่นเอง ทีนี้นะครับลองถ้าเราไม่เชื่อนะครับเราลองเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเราลองอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ x ก็ได้ครับนะคำตอบนะครับมันจะได้ ห้า เท่ากัน เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับก็คือเป็นกรณีสมมุตินะครับว่า ถ้ามันเป็นการอินทิเกรตบนพื้นที่สี่เหลี่ยมใดๆนะครับหมายถึงว่าฟังก์ชันตัวนั้นนะครับมันอยู่บริเวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าใดๆก็แล้วแต่นะครับการอินทิเกรตเทียบนะครับนะก็คือเราสามารถสลับกันได้ไม่ว่าในส่วนของการอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วค่อยมาเทียบ y หรือจะเทียบ y ก่อนแล้วก็มาเทียบ x นะครับคำตอบนะครับมันจะได้เท่ากัน แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งครับถ้าสมมติว่าเราทำโจทย์เนี่ยนะครับเราทำทั้งคู่เลยก็ได้ครับแล้วถ้าสมมุติว่าคำตอบมันไม่เท่ากันเนี่ยนะครับแสดงว่าเราต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่ผิดแต่ถ้าคำตอบมันดันเหมือนกันแบบคิดทั้ง x y แล้วหรือเราคิด y ก่อนแล้วก็มา x เนี่ยนะครับแล้วคำตอบเนี่ยนะครับมันเท่ากันนะครับก็เราก็มั่นใจในระดับหนึ่งได้ว่าโจทย์ที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับมันมีแนวโน้มที่น่าจะถูกต้องแล้วล่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับก็จบคลิปไว้เท่านี้ละกันนะครับในส่วนของการอินทิเกรตสองชั้นบนบริเวณ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า